จะออกสู่สายตาพี่น้องแฟนที่เคารพในฉากนี้ เคียงคู่มากับพระเอกคู่บารมีครับ น้องแจ็คนำชัยบุญนาค ความรักของคุณศึกมเหสวน กับนวลจันทร์ พ่อเมืองกาญกาญจนบุรีในปัจจุบัน
ส วย จริงแม่
ขอเสียงปรบมือครับเป็นกำลังใจ
คุณ เหมือนเป็นบุญ นำพาให้มาเจอ
พบและสัมผัสในฉากนี้
อย่าจางห่างหาย ให้นำชัย คอยเกิ
ความสวยงามครับ
ด
ความสามารถ พบและสัมผัส
ไม่เห็นหน้าน้องพี่ต้องมองยืนเมื่อสวยจริงนะเธอ เมื่อแรกเจอ ถูกใจ
ดาวตลกลูกหมีโพทองและน้องแอน
สักกี่ปี
ตลอดไปสิ
ดู ท่าทีสมัยนี้เชื่อไม่ได้ ทำเป็นเจ้าชู้หวังเป็นคู่ เคียงไกล ไม่นานไปนี้แล้วไปมี รักใหม่ กลับกันเมื่อไรแล้วพี่นำชัยต้องเจอดี
พูดมาพี่ไม่ได้มาหวานล้อ
เชื่อได้เหรอ
ถ้าให้พี่กอดพี่หอมนำชัยก็พร้อม
หอมไม่ได้แม่ห่วง
ไม่หนี จะรักดวงเก้าจะคอยเฝ้าทุกนาทีเชื่อนะคนดีรับรองไม่มีงอแง
ขอ แค่ห่วงใย
ห่วงอยู่แล้ว
ถ้าพี่นำชัยนั้นมีใจ รักแท้
ขอให้เป็นห่วงทำไม
อย่าวิ่งกอยเอาลืมลูกสาวพ่อแก่ ต้องใจกล้ารีบไปหา พ่อแม่ ถ้าพี่ รักแน่อย่าเพิ่งท้อแท้นะพี่ นำชั
พู
ย
ดจาพี่ไม่ได้มาหวานล้อ
จริงเปล่าไม่เชื่อหรอก
ถ้าให้พี่กอดพี่หอมนำชัยก็พร้อม ไม่หนี จะรักดวงเก้าจะคอยเฝ้าทุกนาที เชื่อนะคนดีรับรองไม่มีงอแง
ขอ แค่ห่วงใย ถ้าพี่นำชัยนั้นมีใจ รักแท้ อย่าวิ่งกอยเอาลืมลูกสาวพ่อแก่
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเขาคอหัก อีเวนมีปัญญาทำด้วยเขาเหรอ
ลุก ลุกขึ้นเลยนะ
ต้องใจกล้ารีบไปหา พ่อแม ถ้าพี่รักแน่อย่าเพิ่งท้อแท้ นะพี่ นำชัย
พี่แจ๊ครักแน่
โถพี่หมีจะหอนทำไมเนี่ย
เอาไว้เก็บด้วยจ้ะ
เห็นเราเป็นหมาซะแล้ว
ไม่ใช่หรอกขอโทษ
อีกสักหนนะ พี่แจ๊ครักแน่ จะขอดูแลดวงเก้า ตลอดไป
ขอเสียงตบมือให้กับดวงเก้าแล้วก็เพลงนำชัยสักครั้งหนึ่งครับ ไม่ต้องตบมากแม่เดี๋ยวแหวนเพชรหลุด